เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมอยากให้เขมรมันมาดูคลิปนี้นะฮะทุกท่านครับที่มันพยายามออกมาทำพฤติกรรมที่ต่ำๆแย่ๆกับธงชาติไทยนะฮะในขณะวันนี้นะฮะตึกเบิร์จคาลิฟานะฮะที่สูงที่สุดในโลกนะครับเขาได้เอาลายธงชาติไทยขึ้นไปแสดงโชว์นะฮะในตึกนี้นะครับผมดีใจแทนคนไทยนะฮะแล้วก็สะใจแทนคนไทยนะครับเขมรมันพยายามด้อยค่านะครับเอาธงชาติไทยไปทำพรมเช็ดเท้านะฮะเอาไปลากตามท้องถนนนะครับเอาไปเหยียบนะฮะทุกท่านครับแม่ นะฮะมันแสดงพฤติกรรมที่ต่ำตมและสถุนเรี่ยราดติดดินนะครับเป็นพฤติกรรมที่ไม่มีความรู้เป็นพฤติกรรมที่บอกง่ายๆก็คือคนไม่ได้เรียนหนังสือนั่นแหละครับนะประเทศนี้นะครับเป็นประเทศที่บอกได้เลยว่าไม่น่าคบนะครับทุกท่านครับนะแต่ในความเป็นจริงครับบ่าวเต้ยพลทำไมถึงสะใจเดี๋ยวก็ดีใจแทนคนไทยนะครับพี่น้องไทยนะตึกเบิร์จคาลิฟาครับสูงที่สุดในโลกครับทุกท่านครับแล้วนะฮะประเทศนี้มีกี่ประเทศครับในโลกใบนี้นะฮะทุกท่านครับนะในโลกใบนี้มีกี่ประเทศนะฮะแต่ตึกนี้สูงที่สุดในโลกครับทุกคนครับแต่เขาให้เกียรติให้ค่าประเทศไทยนะครับนี่คือสหรัฐอเมริกานะฮะทุกท่านครับนะนี่คือนะฮะสายสัมพันธ์อันดีงามสองประเทศนี้มีต่อกันระหว่างไทยกับประเทศนี้นะฮะทุกท่านครับนะสายสัมพันธ์อันดีงามแล้วครบรอบเขาก็แสดงโชว์ว่าเนี่ย ธงชาติไทยให้เกียรติให้ค่าคนไทยเฉลิมฉลองนะทุกท่านครับผมดีใจแทนคนไทยน่าจริงๆนะฮะแต่ผมได้เห็นพฤติกรรมของคนเขมรบอกได้คำเดียวว่า เป็นพฤติกรรมที่ไม่ได้ให้ค่านะอันนี้คือบอกทุกคนไม่ได้ให้ค่าไม่ได้แบบ จะดูแล้วแบบให้ค่าคนเขมรเลยแต่ผมสงสารมากกว่าสงสารที่สิ้น เขาเรียกว่าสิ้นคิดพฤติกรรมที่สิ้นคิดพฤติกรรมที่ ไม่มีใครบอกใครสอนนะครับทุกท่านครับแม้กระทั่งพระแม้กระทั่งในโรงเรียนแม้กระทั่งวัยกลางคนก็ออกมาทำพฤติกรรมที่ต่ำตมสถุนแบบนี้มันดูแย่นะในสายตาของผมนะเอาจริงๆครับนะถึงแม้ผมไม่ใช่คนไทยแต่ดูแย่ดูแล้วสงสารสงสารคนเขมรที่เอาเวลามาทำอะไรแบบว่าสิ้นคิดสิ้นคิดแบบนี้ไม่เอาเวลาไปพัฒนาตัวเองนะครับนะ อันนี้เดี๋ยวทุกคนไปดูคลิปพร้อมๆกันนะครับคลิปนี้นะฮะต้องขออนุญาตเจ้าของคลิปด้วยนะครับนะฮะเพื่อเอามาเป็นแนวทางให้ทุกคนได้ดูนะครับนะแต่เขมรมันก็พยายามก๊อปปี้นะมันไม่ยอมนะฮะมันไม่ยอมว่าธงชาติไทยเนี่ยได้ขึ้นตึกคาลิฟานะฮะที่สูงที่สุดในโลกมันก็สร้าง เอ ไอ ขึ้นมาครับมันกลัวเสียหน้านะทุกท่านครับไปดูพร้อมๆกันแล้วทุกท่านคิดยังไงฝากทุกคนคอมเมนต์กันเข้ามาครับ
ถ้าธงชาติไทยของเธอได้ขึ้นตึกเบิร์จคาลิฟาที่สูงที่สุดในโลกนะครับธงชาติกัมพูชาของฉันก็ต้องได้ขึ้นเหมือนกันแต่ด้วย เอ ไอ ครับ อยู่กับผมเจโร่ทอล์กนะครับช่วงที่ผ่านมานะครับทางด้านประเทศ ยู เอ อี หรือว่าสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับได้มีการเฉลิมฉลองความสัมพันธ์ทางการทูตกับประเทศไทยครบ ห้าสิบ ปีนะครับโดยการเนี่ยครับฉายรูปธงชาติประเทศไทยบนตึกที่สูงที่สุดในโลกอย่างเบิร์จคาลิฟานะฮะพร้อมกับเพลงชาติไทยด้วยนะฮะ
มาแล้วนะคร ธงชาติไทยมาตามนัดนะครับ
อันนี้เป็นของจริงไม่ได้ใช้ เอ ไอ ตัดต่ออะไรแต่อย่างใดนะครับแต่ทีเนี้ยมันมีชาวกัมพูชานะครับก็อยากจะมีธงชาติขึ้นตึกเบิร์จคาลิฟาบ้างก็เลยได้ใช้ภาพ เอ ไอ นะครับทำรูปธงชาติของตัวเองขึ้นตึกเบิร์จคาลิฟาแบบนี้นะฮะแล้วก็เผยแพร่ออกไปนะครับอันนี้บอกเลยว่าเป็น เอ ไอ นะครับประมาณว่าถ้าเกิดเธอขึ้นได้ฉันก็ขึ้นได้เหมือนกันด้วย เอ ไอ นะครับและนอกจากธงชาติไทยจะได้ขึ้นบนตึกเบิร์จคาลิฟาแล้วนะครับเนี่ยครับก็มีรูปโขนไทยของเรานะครับที่ไปแสดงที่นครดูไบ
เห็นกันหรือยังครับทุกท่านครับนี่คือความเป็นจริงครับประเทศไทยนะครับบอกได้เลยว่า ไม่ต้องไปแคร์ไม่ต้องไปสนเขมรนะฮะทุกท่านครับนะเอาความเป็นจริงครับนะในเมื่อเขมรมันไม่ให้ค่ามันไม่ให้เกียรติคนไทยคนไทยก็ไม่ต้องเป็นไปให้เกียรติมันหรอกครับนะผมพูดตรงๆนะอันนี้จากความรู้สึกในใจของผมนะครับไม่ใช่ว่าผมอยากจะว่าให้เขมรนะเอาง่ายๆอ่ะนะบางคนที่ออกมาทำพฤติกรรมแย่ๆแบบนี้นะบางคนเนี่ยออกมานะฮะเคยมาทำมาหากินที่แผ่นดินไทยด้วยซ้ำไปนะฮะเคยมาของานคนไทยทำนะครับแต่พอกลับไปเขมรนะครับกลับเนรคุณนะฮะเอาธงชาติไทยไปเหยียบย่ำนะทุกคนก็ นะฮะเอาตังเนี่ยเอาแบงค์ไทยเนี่ยไปจูดเอาไปเช็ดตูดเช็ดนู่นเช็ดนี่นะฮะทำเหมือนมันรวยนะฮะทุกท่านครับทำเหมือนแบบว่าการกระทำแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่การกระทำของผู้ดีผู้รักมักดีนะทุกท่านนะนะเป็นการกระทำที่สถุนต่ำตมมากๆนะครับเป็นการกระทำที่คนทั้งโลกเขาเห็นแล้วเขารู้เลยว่าคนเขมรเป็นคนยังไงนะครับ นะดูง่ายๆครับประเทศนี้ถ้าไปอยู่ตรงไหนก็จะเดือดร้อนตรงนั้นนะครับตอนนี้หลายๆประเทศนะครับเขาก็เริ่มพากันออกมาแบนนะฮะทุกท่านครับออกมาแบนเขมรแล้วนะ ผมเห็นข่าวแว่วๆมานะฮะเหมือนเกาหลีเนี่ยเขาก็ไม่เอาเขมรแล้วนะไปสร้างความเดือดร้อนรำคาญไปก่อม็อบประท้วงอะไรก็ไม่รู้ไปแหกปากเฮี้ยวๆให้คนอื่นเขารำคาญนะทุกท่านครับนะประเทศนี้มันเป็นอย่างนี้ไปหมดแล้วนะฮะเห็นไหมการกระทำที่ ไม่เหมาะสมมาทุกท่านครับนะและเขาคิดว่าเขาทำแบบนี้มันจะดูสูงขึ้นนะมันไม่ใช่นะพวกคุณต้องรู้นะคนเขมรนะเอาจริงๆครับในสายตาของคนอื่นนะที่ไม่ใช่คนไทยนะการกระทำของพวกคุณแบบนี้เป็นการกระทำที่แย่แล้วก็บ่งบอกนะนิสัยหรือสันดานเผ่าพันธุ์ของพวกคุณน่ะ อ๋อคิดได้แค่นี้คิดเป็นแค่นี้จริงๆเหรอคนเขมรเขาจะมองแบบนี้จริงๆนะอันนี้พูดจากใจเลยนะครับคิดเป็นแค่นี้คิดได้แค่นี้ทำได้แค่นี้จริงๆเหรอ นะ บอกได้เลยเป็นการกระทำที่สิ้นคิดนะครับนะในสายตาคนอื่นไม่ใช่คนไทยอย่างเช่นคนลาวแบบผมนะอันนี้บอกตรงๆนะครับนะแล้วผมอยู่ประเทศไทยนะ ผมก็ไม่เคยเห็นคนไทยคนไหนที่จะออกมาทำพฤติกรรมแบบพวกคุณเลยนะครับคนไทยเอาเวลาไปพัฒนาตัวเองเอาเวลาไปทำมาหากินเอาเวลาไปทำอะไรที่มันเกิดประโยชน์ให้กับชีวิตนะครับไม่เอาเวลาตัวเองอ่ะไปเสียเปล่าประโยชน์นะฮะที่มันไม่เกิดประโยชน์กับชีวิตตัวเองนะครับคนไทยเขาจะคิดแบบนี้นะครับมันบ่งบอกถึงอะไรครับหนึ่งนะฮะ การเรียนรู้นะฮะประเทศที่เจริญแล้วนะครับแตกต่างกันตรงนี้เลยครับนะ เขาเป็นผู้รักมากดีครับนะฮะเขามีเกียรติมี ศักดิ์ศรีไม่ควรมาทำอะไรแบบนี้ครับนะในสายตาชาวโลก เขาเห็นเขาก็จะรู้ว่าอ๋อนี่คนไทยเป็นคนนิสัยแบบนี้ไม่จำเป็นต้องทำแบบคนเขมรนะส่วนคนเขมรเนี่ยออกมาทำทุกวิถีทางนะ บางทีเราเห็นนะทุกท่าน นะฮะ อ่าทาสีเล็บเงี้ยเล็บเท้าเงี้ยก็ทายทาอ่าลายธงชาติไทยนะฮะทำไปเพื่อผมก็อยากจะถามพวกคุณนะทำไปเพื่ออะไรมันได้อะไรจากจุดนี้ที่พวกคุณทำนี่ผมก็อยากจะถามเหมือนกันนะได้ความสะใจหรือว่ายังไงครับนะ มันเป็นยังไง ถามหน่อยนะอันนี้ก็อยากจะรู้จริงๆนะเขมรนะทำไปเพื่ออะไรมันได้อะไรชีวิตพวกคุณสูงส่งขึ้นเหรอนะแต่ไม่ใช่นะในสายตาของคนอื่นน่ะเขามองคุณน่ะ มันยิ่งเรี่ยราดติดดินนะมันยิ่งสะทุนต่ำตมนะมันยิ่งลึกลงไปในพื้นดินอีกนะครับมันสื่อถึงชาติตระกูลหรือเผ่าพันธุ์ของพวกคุณอ่ะของพวกคุณเป็นคนยังไงนะมาจากตระกูลไหน เรามองถึงแบบนี้เลยนะฮะทุกท่านครับนะเพราะว่ามันพฤติกรรมมันบ่งบอกการกระทำมันบ่งบอกจริงๆนะฮะถ้าคนที่มีความรู้คนที่มีความสามารถคนที่มีความคิดนะครับเป็นคนที่พัฒนาตัวเองแล้วเป็นคนที่เจริญด้านความคิดเนาะเขาไม่ทำแบบนี้เด็ดขาดนะครับนะอยากให้เขมรเนี่ยนะฮะลองเอาไปคิดดูครับนะไม่เป็นไรครับคิดชาตินี้ไม่ทันก็คิดชาติหน้านะครับเผื่ออะไรมันจะดีขึ้นเนาะนะครับอย่างเช่นวันนี้นะพยายามไปก๊อปปี้นะทุกท่านครับนะตึกเบิร์จคาลิฟาเขาธงชาติไทยขึ้นไปแสดงโชว์นะครับเป็นลายธงชาติไทยเขมรก็เอาด้วยแต่สร้างจาก เอ ไอ นะครับเขาไม่ให้เกียรติเขาไม่ให้ค่าพวกคุณหรอกครับนะ มันไม่จำเป็นนะครับไม่ต้องไปก๊อปปี้ไปเลียนแบบเขาหรอกนี่แหละคุณพยายามด้อยค่าแต่ธงชาติไทยนะฮะขึ้นจุดสูงสุดของโลกครับสูงที่สุดในโลกครับนี่แหละครับนะ บอกได้คำเดียวนะฮะ เลิกก็เลิกนะนิสัยแบบนี้ถ้าไม่เลิกก็ทำต่อไปครับแต่พวกคุณจะดู แย่ลงนะในสายตาของคนอื่นนะครับพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอันนี้ต้องบอกตรงๆนะแล้วแต่พวกคุณเลยนะแม้กระทั่งในโรงเรียนอะไรก็เห็นพากันสอนกันนะครับผมก็ไม่รู้ว่า อนาคตข้างหน้านะฮะเด็กที่มีความคิดแบบนี้ปลูกฝังมาแบบนี้ อนาคตมันจะมีชีวิตยังไงนะครับทุกท่านครับนะฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ทุกท่านคิดว่ายังไงครับฝากทุกคนคอมเมนต์กันเข้ามานะฮะ ให้บอกเตพลได้อ่านดูด้วยนะฮะแสดงความคิดเห็นเข้ามาด้วยครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมสบายดีครับสวัสดีครับ